กลับมาค่ะทุกคนสำหรับตัวอย่างที่ 2 นะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้ x 1เท่ากับ 5 x 2เท่ากับลบ2 x 3เท่ากับ0 x 4เท่ากับ 8 จงหาค่าของข้อ 2.1 ค่ะ summation 2xi i เท่ากับ1ถึง4กับ 2.2 summation xi กำลัง2โดยที่ i เท่ากับ1ถึง4เหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้โจทย์ข้อนี้อาจารย์ได้อธิบายคร่าวๆในตอนตัวอย่างเบื้องต้นก่อนหน้าคลิปนั้นที่ผ่านมานะคะว่าหลักการใช้จะใช้ยังไงนะจ๊ะทุกคนอ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ อย่างข้อแรกก็คือ 2.1 ของเรา พูดถึง summation นะคะ 2xi i เท่ากับ1ถึง4ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถ้าดูโจทย์ดีๆ มันคือสัญลักษณ์การบวกนะคะ คือ summation c คูณกับตัวแปรก็คือค่าคงตัวคูณกับตัวแปร ดังนั้นค่ะ โจทย์ข้อนี้ใช้อะไร ใช้สมบัติข้อที่ 2 ของ summation ค่ะ ก็จากโจทย์ที่ให้มาก็จะเปลี่ยนเป็น 2 นะคะ summation xi โดยที่ i เริ่มต้นที่ 1 ถึง 4 จำได้ไหม เริ่มคุ้นตาบ้างไหมโจทย์ข้อนี้นะคะ อ่ะเหมือนเดิมค่ะ 2 หมายความว่ากำลังคูณกับผลรวมของ summation ใน xi ตัวนี้นะคะอ่ะดังนั้น 2 ดึงมาใส่เหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ summation ให้กลายเป็นผลบวก โดยการกระจายพจน์แยกออกมา ดังนั้นเวลากระจายพจน์กระจายยังไง ให้ดูที่ตัวแปรที่เหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะกระจายตัวแปรตรงนี้ค่ะ นั่นคือ xi กระจายตามจำนวนที่เขาพูดถึง เขาพูดถึง i ตัวนี้เริ่มต้นที่ x ตัวที่ 1 จนถึง x ตัวที่ 4 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จะมี x แต่ละตัวเกิดขึ้นคือ x 1 x 2 x 3 x 4 แต่ summation คือการนำมาบวกกันนั่นเองนะคะอ่ะดังนั้นอาจารย์ก็จะจัดการนำ x แต่ละตัวมาบวกกัน โดยเริ่มต้นที่ x ตัวที่ 1 ค่ะ บวกด้วย x ตัวที่ 2 ค่ะ บวกด้วย x ตัวที่ 3 ค่ะ บวกด้วย x ตัวที่ 4 ค่ะ นะคะ ตอนนี้อาจารย์ทำการกระจายจากโจทย์ที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ ให้อยู่ในรูปของผลบวกแยกพจน์ประกอบออกมานะคะ คราวนี้ถ้าใส่แบบนี้เป็นยังไง อาจารย์เคยบอกแล้วว่าต้องใส่วงเล็บครอบนะคะ เพราะว่า 2 ไม่ได้คูณแค่ x 1 ตัวเดียว แต่กำลังคูณผลรวมทั้งหมดที่อยู่ในนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ใช้อะไรนะที่อาจารย์เคยบอกว่าใช้สมบัติ ข้อที่ 2 เอ้ย ข้อที่ 2 สิ ทำไม <coughs> ข้อที่ 2 นะคะทุกคน อ่ะ ตอนนี้อาจารย์ใช้สมบัติเรียบร้อยปุ๊บ ไอ้วงเล็บนี้เกิดจากอะไร วงเล็บนี้เกิดจาก การกระจายพจน์ที่เราพูดถึงนะคะ ก็คือ xi เนี่ยมันแค่เป็นสัญลักษณ์แทนตัวแปรแต่ละตัวเท่านั้นเอง แต่ตัวแปรที่ว่านี้มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีตามสิ่งที่เราระบุพิกัดไว้นะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 4 นั่นเอง ดังนั้นเลยกระจายออกมาเป็นผลบวกก็คือเป็น x 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4 เพราะเขาบอกว่าตัวสุดท้ายต้องเป็นตัวที่ 4 นะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปค่ะ 2 ยังกระทำอะไรไม่ได้ดึงมาใส่เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ภายใต้ ตัวแปร x 1 x 2 x 3 x 4 ที่บวกกัน เขากำหนดค่าตัวเลขมาให้ตามโจทย์เลยค่ะ x 1 โจทย์กำหนดให้เป็น 5 บวกกับ x 2 ค่ะ โจทย์กำหนดให้เป็นลบ2ฉะนั้นอาจารย์เคยบอกว่าถ้าจำนวนมันเป็นติดลบใส่วงเล็บครอบนิดนึง นะคะ อ่ะ บวกด้วย x 3 ก็คือ 0 บวกด้วยอะไรต่อนะ x 4 ก็คือ 8 นั่นเอง นะคะอ่ะ คราวนี้ค่ะ จัดการรวมพจน์ซิ2นะคะ ยังทำอะไรไม่ได้ เคลียร์ภายใต้วงเล็บก่อนนะคะ อ่ะ เคลียร์ค่ะ เป็น 5 บวกเจอลบเป็นลบ2นะคะ บวก 0 บวก 8 อ่ะ ได้เป็นไรล่ะ คราวนี้จัดการรวมพจน์ให้อาจารย์หน่อยสิ ได้เป็นไรแทน กลายเป็น 2 คูณกับ วงเล็บเท่าไหร่ล่ะ5ลบ2เหลือเท่าไหร่ทุกคน5ลบ2เหลือ3 3บวก0ก็ได้3 3บวก8เป็น11นะคะ ฉะนั้นจัดการรวมพจน์ภายในวงเล็บได้11คราวนี้ก็เหลือ2ที่ข้างหน้าแล้ว กระจายคูณเข้าไปได้แล้ว2คูณ11ได้22นั่นเอง นะคะ เท่ากับว่าโจทย์ข้อนี้ summation 2xi i เท่ากับ1ถึง4เนี่ย มีผลลัพธ์แทนค่าออกมาแล้วเป็น22นั่นเอง ก็ปิด ans ได้นะจ๊ะ ก่อนจะปิดก็คือสรุปให้เขาหน่อยว่า เพราะฉะนั้น summation อะไรเอ่ย 2xi โดยที่ i เริ่มต้นที่1ถึง4เนี่ย เท่ากับ22นั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้อาจารย์ใช้สมบัติ บางคนบอกอาจารย์ขอไม่ใช้สมบัติได้ไหมจำไม่ได้ทำยังไง อาจารย์เคยบอกไปแล้วก็คือ กระจายพจน์ตรงไหนออกมาลูก กระจายตรงนี้ออกมาตามจำนวนของโจทย์บอก ก็คือ กระจายออกมา4พจน์คำตอบออกมาเท่ากัน นะคะ นี่คือหลักการ ต่อไปข้อที่2ค่ะ มาดูซิข้อที่ 2 โจทย์ต้องการอยากหาอะไร โจทย์บอกว่า summation xi กำลัง2 i เริ่มต้นที่ตัวที่1ถึง4เหมือนเดิม ดังนั้นพจน์ที่จะกระจายออกมาต้องมีทั้งหมด 4 พจน์นะคะ xi เหมือนเดิมค่ะ i เริ่มต้นตัวที่ 1 หมายความว่าเราจะต้องกระจาย x 1อย่าลืมมีอะไรด้วย ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น x 1ยกกำลัง2 summation คือการบวกถูกไหมอาจารย์ขอเริ่มกระจายเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกค่ะพูดถึง x 1ค่ะ ยกกำลัง2 summation คือบวก ตามด้วย x อะไรต่อ ต่อจาก 1 ก็เป็น x 2ยกกำลัง2บวกด้วยอะไรต่อ x 3ยกกำลัง2บวกด้วย x 4ยกกำลัง2ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ summation จนถึงตัวที่ 4 ก็เลยต้องเป็น x 4กำลัง2ด้วยนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ แทนค่าที่โจทย์กำหนดมาให้ว่า x 1 x 2 x 3 x 4เป็นอะไรบ้าง ตัวแรกค่ะ x 1เป็น 5 ค่ะ อย่าลืมยกกำลัง2นะคะ เพราะเขาให้ยกกำลัง2ด้วย บวกด้วย x 2ค่ะ x 2เป็นลบ2ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าถ้าติดลบใส่วงเล็บนิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าจำนวนที่เราใช้แทนเนี่ยมันเป็นค่าติดลบนะ ลบ2ยกกำลัง2ค่ะ บวกด้วย x กำลัง3ก็คือ0กำลัง2ใส่ไปเถอะค่ะลูก ใส่เพื่อไม่ให้เราหลง x 4ยกกำ x 4คืออะไร 8 ยกกำลัง2นั่นเองนะคะ บางคนบอกว่าอาจารย์0กำลัง2มันก็เป็น0น่ะ จะต้องแทนไหมอาจารย์ขอย้ำว่าแทนลงไปค่ะ เพราะเวลาเราย้อนกลับไปดูเวลาเราเห็นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าอ๋อแทนครบจำนวนแล้วนะ บางคนก็ใช้วิธีลัดก็คือ ก็แทนไม่แทนก็ได้ แต่คำตอบมันก็ได้เท่ากันนะคะ ต้องพูดแบบว่าต้องเอาง่ายๆแล้วกันขอหลักการเดียวกันก็คือแทนไปเถอะค่ะลูก ต่อให้เลขที่หนูแทนเป็น0หนูก็แทนไปก่อน เพื่อเวลาเราตรวจสอบมันจะได้มองง่ายขึ้นว่าเราแทนค่าครบตามจำนวนที่ระบุไว้หรือเปล่านั่นเองนะคะต่อไปค่ะ5กำลัง2ค่ะลูก5กำลัง2หมายความว่าเอา5คูณซ้ำกัน2ครั้งนะคะ จาก5กำลัง2เป็น25ค่ะ ต่อไปค่ะบวกค่ะลบ2ยกกำลัง2ค่ะ หมายความว่าเอาลบ2คูณซ้ำกัน2ครั้ง นั่นหมายความว่าลบ2คูณลบ2ลบเจอลบเป็นบวก2คูณ2เป็น4นะคะ บวกด้วย0กำลัง2มีค่าเป็น0เสมอค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ใส่เอาไว้ค่ะนะคะ ใส่ไว้เถอะลูก ใส่เพื่อกันลืมนะคะ บวกด้วย8ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่คะ8 8 64นะคะทุกคน ฉะนั้นจับรวมพจน์กันค่ะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ลองคิดตามอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์ขออนุญาตใส่ตรงนี้ไว้รอนะคะว่า summation xi กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง4นะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ 25บวก4เป็นเท่าไหร่วะ 25บวก4เป็น 29 นะคะ 25บวก4บวก0บวก64 ผลลัพธ์ออกมาเป็น 93 นะคะทุกคน ดังนั้น summation ของ xi กำลังสองโดยที่ i เริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 4 เนี่ย มีผลลัพธ์เท่ากับ 93 นั่นเอง ฉะนั้นเสร็จเรียบร้อยก็ปิด ANS นะคะ ข้อนี้อาจารย์ไม่ได้ใช้สมบัตินะ อาจารย์ใช้กระจายจากตรงนี้ค่ะ เอาตรงนี้มากระจายตามจำนวนที่โจทย์ให้เรากระจาย อย่างข้อนี้เขาให้กระจายที่ x 1ก็คือเริ่มต้นที่ตัวแรกก็คือ x 1ยกกำลังสองจนถึง x 1ไอ x 4ยกกำลังสองเพราะว่าตัวสุดท้ายคือตัวที่ 4 แบบนี้เป็นต้นนะคะทุกคน อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวตัวอย่างที่ 2 ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวอย่างถัดไปนะคะ ในคลิปถัดไปนั่นเอง เพื่อแสดงให้พวกเราดูว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะคะ เนื่องจากตัวอย่างนี้อาจารย์กำหนดแค่ตัวแปร x อย่างเดียว แต่ตัวอย่างถัดมาอาจจะมีตัวแปรผสมนะคะ ให้เราดูเป็นแพทเทิร์นเป็นตัวอย่างนะคะทุกคน ฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปจ้า